อั้ม พัชราภา เล่าที่มาเข้าวงการแคคตัสทุ่มซื้อต้นละ 2.5 แสน หลงมากพูดด้วยทุกวัน อั้ม พัชราภาเล่าที่มาเข้าวงการแคคตัสเบื่อมองเพดานแล้ว ขอมองกระบองเพชรบ้างเผยทุ่มเงินซื้อต้นละ 2.5 แสน มีความสุขมากพูดด้วยทุกวัน เผยของขวัญวันเกิดจากไฮโซพกยังไร้แพลนแต่งงาน เพิ่งค้นพบความชื่นชอบของตัวเองอีกคนสำหรับนางเอกซุปตาอั้ม พัชราภา ที่อยู่บ้านในช่วงโควิด-19 จนยอมรับว่าชีวิตเปลี่ยนไป ตอนนี้เข้าสู่วงการต้นกระบองเพชรไร้หนามไปแล้ว ที่ผ่านมาเพิ่งไปซื้อถึงจังหวัดชลบุรี หลงไหลถึงขั้นควักเงินซื้อราคาสูงถึงต้นละ 2.5 แสนบาทเลยทีเดียว โดยล่าสุด 11 ธันวาคม 2564 หลังจากสถานการณ์ปลดล็อกแล้วอั้ม พัชราภาออกงานอีเวนต์ครั้งแรกในรอบปี โดยเล่าถึงที่มาที่ไปของการเป็นสาวกแคคตัส ที่ผ่านมาอยู่แต่บ้านตลอดแทบไม่ได้ไปไหนเลย จากที่นั่งมองแต่เพดานก็เปลี่ยนมามองกระบองเพชรบ้าง แต่ไม่ชอบกระบองเพชรที่มีขน จะชอบแบบผิวเรียบดอกสวยๆสีชมพูซึ่งจะมองและพูดคุยกับเขาทุกวัน เริ่มจากเพื่อนเอามาให้หนึ่งต้นก็ชอบเลย จากเดิมเป็นคนไม่ชอบกระบองเพชรเพราะมันมีหนาม โดนหนามตำตลอด แต่พอได้เห็นกระบองเพชรไม่มีหนามก็เริ่มซื้อมาเรื่อยๆ แต่มันไม่มีขายทั่วไป ก็ต้องไปขอร้องให้คนที่เขาสะสมช่วยแบ่งขายให้ เพราะอ้ำอยากได้ต้นพ่อต้นแม่ ส่วนราคาก็แพงเหมือนกันต้นที่อยากได้ราคามีตั้งแต่ 40,000 100,000 200,000 ไปจนถึง 2.5 แสน แล้วแต่ต้นที่เราเลือก แล้วแต่เกรดด้วย แพงที่สุดที่ซื้อมาก็ 2.5 แสนบาท แต่มันมีความสุขมากจริงๆ ความจริงมีคนบอกให้ทำโรงเรือน แต่อ้ำไม่ได้ทำเพราะเวลาเดินเข้าโรงเรือนแล้วร้อน ก็เลยเอาไว้ตรงระเบียงตอนนี้ทำตู้เล็กๆไว้ใส่กระบองเพชร เราจะได้นั่งมองได้ทุกวัน เมื่อถามว่าวันเกิด 5 ธันวาคมที่ผ่านมาไฮโซพกประธานวงให้อะไรเป็นของขวัญ เจ้าตัวก็บอกว่า เขาก็ให้เปิดกล่องเอาเองตอนแรกเราก็คิดว่ากระเป๋าแน่เลย ซึ่งแบรนด์นี้อ้ำมีเยอะแล้วไม่อยากได้ แต่พอเปิดมาเป็นช็อกโกแลตที่อ้ำชอบ เปิดไปอีกกล่องก็เป็นช็อกโกแลตอีก แต่พอเปิดอีกกล่องเป็นของจริงแล้ว ซึ่งก็ให้กำไลเหมือนเดิมเขาให้ไปใส่เยอะๆ ที่ผ่านมาเจอกันเดือนละ 1-2 ครั้งเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย เขาก็ไม่ค่อยออกบ้านเหมือนกัน กลัวโควิด-19 พร้อมบอกนักข่าวว่า สำหรับตนกับไฮโซพกอย่านับเวลา 4 ปี เพราะ 4 ปีคือเริ่มนับตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน รู้จักกันผ่านๆแต่ความจริงแล้วมันยังไม่ถึงแพลนเรื่องอนาคต ก็ไม่ได้คุยกัน คุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้เลย ถ้าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรก็คงเซอร์ไพรส์แต่อยู่แล้ว ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ